โรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจ ตั้งอยู่ณเลขที่ แปดสิบสาม ถนนบำรุงเมือง ถนนบำรุงเมืองนี้เป็นถนนเก่าแก่ มีมาตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง เป็นเส้นทางจากพระบรมมหาราชวัง ตรงไปยังเสาชิงช้า และวัดสุทัศน์ พศ สองพันสี่ร้อยหก รัชกาลที่สี่ ได้โปรดให้สร้างถนนสามสายแรก ให้เป็นถนนสมัยใหม่ มีท่อระบายน้ำ ประกอบไปด้วยถนนเจริญกรุง บำรุงเมือง และเฟื่องนคร ต่อมาในรัชกาลที่ห้า ได้ทรงขยายถนนบำรุงเมือง เพื่อสร้างทางรถรางวิ่งผ่าน ทรงอนุญาตให้เจ้าของที่ดินเดิม สร้างตึกแถวเป็นอาคารสองชั้น โดยสร้างเป็นอาเขต มีทางเดินอยู่ภายในตัวอาคาร สามารถเดินทะลุกันได้ตลอด ด้วยเหตุนี้ ถนนบำรุงเมืองจึงไม่มีบาทวิถีแผนผังปี สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม แสดงให้เห็นโรงพิมพ์และอาคารสองหลังก่อนไฟไหม้ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่
โรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจ ก่อตั้งใน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบแปด ในรัชกาลที่ห้า โดยคุณหลวงดำรงธรรมสาร ต้นตระกูลธรรมาชีวะ ตัวอาคารเป็นอาคารก่ออิฐ ความสูงสองชั้น อาคารกว้าง สามสิบสอง เมตร ลึก สิบเอ็ด เมตร สูง สิบสาม เมตร พื้นที่ภายในประมาณชั้นละ สามร้อย ตารางเมตรโครงสร้างอาคารเป็นผนังรับน้ำหนัก ผสมโครงสร้างเหล็กและไม้ สันนิษฐานว่าฐานล่างเป็นซุงตามแนวผนัง ผนังอาคารชั้นล่างหนา ห้าสิบ เซน ผนังอาคารชั้นบนหนา สามสิบ เซน ชั้นบนเป็นพื้นไม้สัก หลังคาทรงปั้นหยา มุงด้วยกระเบื้องรูปว่าว เป็นสถาปัตยกรรมแบบผสมผสาน ระหว่างคลาสสิกและวิกตอเรียน ตั้งอยู่บนที่ดินเนื้อที่ประมาณ สอง ไร่ องค์ประกอบทางสถาปัตยกรรมที่มีคุณค่าของอาคารนี้ ได้แก่ ลวดลายปูนปั้นแบบฝรั่ง ลายหินอ่อน งานไม้ฉลุที่ใช้ประดับตกแต่งภายนอก งานฉาบตกแต่งผนังทั้งภายในและภายนอก ด้วยเทคนิคการขัดปูนตำผสมฝุ่นสีเหลือง องค์ประกอบภายในที่โดดเด่น ได้แก่ เสากลมเหล็กหล่อและคานรูปตัวไอ ซึ่งนำเข้าจากประเทศอังกฤษ กรมศิลปากรได้ประกาศขึ้นทะเบียน ตึกโรงพิมพ์บำรุงนุกูลกิจ เป็นโบราณสถาน เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง อาคารหลังนี้มีอายุ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ปี ใน พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า